พระโลก นี่เดินขึ้นไปด้านบนดีๆก่อนแล้ว ปาลีปาลี เดินเดินเดิน โอ้ นี่ขึ้นมาแล้วก็ ลากหางถลังมากันเลย แต่ด้านจระเข้กันอีกนิดนึง นี่หันหน้าตรงตรง จ้า จ้า ว้า มองแล้วก็เดินตรงไปด้านหน้า หันหน้าตรงตรง อาปากขึ้น อาจิสบาย เฮ้ยอย่างนั้นอาปากพอ จระเข้หญิง อะไรสอบอดอ สเกน เดี๋ยว โอ้
ทักทายก่อน
อังกฤษ ไชน่า Korea รัสเซีย อาหรับ ฝรั่ง Japan อินเดีย คนไทยอีสาน ดู เฮ้ย โอ้เสียงไปไหน โอ้